ตอนนี้ลงจากขบวนรถไฟธรรมดาที่ สองห้าสี่ นะครับ หลังสวนธนบุรีนะครับ ที่สถานีวัดสุวรรณนะครับ นครปฐม เพื่อจะรอขบวนรถไฟชานเมืองที่ สามห้าหนึ่ง นะครับ กับสถานีบ้านโป่ง นี่ก็เป็นบรรยากาศของสถานีวัดสุวรรณ อืม เจดีย์ขาวๆนะ สวยงามเลย โน่นอยู่ทางด้านโน้นนะครับ เป็นบรรยากาศยามเย็นที่สถานีวัดสุวรรณนะครับ นครปฐมนะครับ ลงขบวนรถที่ สองห้าสี่ นะครับ ต้นทางหลังสวนปลายทางธนบุรีนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศยามเย็นนะฮะที่สถานีวัดสุวรรณ